นิทานเรื่อง ป่าระหว่างแดน ตอนที่หนึ่ง ราชินีที่ถูกลืม ครั้งหนึ่ง ณ ระหว่างดินแดนแห่งแสงและเงา มีดินแดนที่สาม ป่าระหว่างแดน ที่นั่น ราชินีนามว่าเซเรนยา ปกครองด้วยแสงจันทร์และความทรงจำ เธอรักษาสมดุลระหว่างความสว่างและความมืด แต่เมื่อมนุษย์ลืมชื่อเธอ อำนาจของเธอก็เลือนหาย เธอหายตัวเข้าสู่ป่า และเวลากลืนราชอาณาจักรของเธอไป จนกระทั่งเด็กหญิงคนหนึ่งเกิดมา พร้อมความฝันถึงป่าที่ไม่มีใครจำได้ เธอชื่อว่าลิโอรา ตอนที่สอง เด็กหญิงผู้ฝันแรงกล้า ลิโอราเติบโตในหมู่บ้านที่กลัวป่า แต่เธอกลับฝันถึงสะพานเถาวัลย์ต้นไม้กระซิบ และมงกุฎดอกไม้ เมื่ออายุ สิบห้า คืนหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตาสว่างกล่าวว่า ราชินีเรียกเจ้า และมีเพียงเจ้าที่ปลุกเธอได้ ลิโอราเดินตามมันสู่ป่าที่ไม่มีในแผนที่ เวลาบิดเบี้ยวและการผจญภัยเริ่มขึ้น ตอนที่สาม บททดสอบแห่งความทรงจำ วิญญาณนกฮูกชื่อเอโรอันปรากฏ เจ้าอยากปลุกราชินีต้องผ่านบททดสอบสามอย่าง ความทรงจำ ตัวตน และการเลือก บททดสอบแรก เดินเข้าสระแห่งเสียงสะท้อน ลิโอราเห็นแม่เคยมาป่า เห็นความลับของหมู่บ้าน เห็นว่าเธอเกิดภายใต้จันทร์ต้องมน เธอยอมรับความจริง เสียงกระซิบกล่าวว่า เธอจำได้แล้ว ตอนที่สี่ บททดสอบแห่งตัวตน ต้นไม้เรียกเธอหลายชื่อ ลูกสาว คนหลอกลวง ผู้เห็นนิมิต เธอเผชิญกระจกแห่งตนเอง เธอกล่าว ข้าไม่ใช่สิ่งที่ข้าเคยเป็น ข้าคือสิ่งที่ข้าเลือกจะเป็น กลีบดอกไม้ผลิบานในมือเธอ ตอนที่ห้า บททดสอบแห่งการเลือก ที่ใจกลางป่ามีบัลลังก์เหี่ยวเฉาและดาบผลึก เจ้าต้องสละสิ่งที่รักและยอมรับสิ่งที่กลัว ลิโอราวางล็อกเก็ตของแม่ไว้ และเผชิญเงาแห่งความกลัว เธอกล่าว ถ้าเด็กสาวธรรมดาสามารถกู้ราชินีได้ นั่นก็เพียงพอ เธอจับดาบ ตอนที่หก ปลุกเซเรนยา แสงเจิดจ้า ต้นไม้เปิดทาง ราชินีฟื้นคืน เจ้ามาแล้ว ลูกของข้า แต่ความมืดกำลังเคลือบคลาน เซเรนยามอบมงกุฎให้ลิโอรา เธอรับไว้ด้วยหัวใจที่ยังสั่นกลัว ตอนที่ เจ็ด สงครามแห่งแดน เงามืดโจมตี ลิโอราเรียกพลังป่า ต้นไม้ สัตว์ และลม เธอไม่ต่อสู้ด้วยความเกลียด แต่ด้วยความทรงจำ บางเงากลับกลายเป็นแสง เธอและราชินีต่อสู้เคียงกัน จนกระทั่งกษัตริย์แห่งเงาเผยตัว ตอนที่ เก้า ข้อแลกเปลี่ยนสุดท้าย กษัตริย์คือพี่ชายของเซเรนยา เขาเสนอ มอบป่าให้ข้า แล้วแม่ของเจ้าจะคืนชีพ หัวใจลิโอราเจ็บปวด แต่เธอกล่าว ข้ายอมเศร้าเพื่อปกป้องสิ่งที่ให้ข้าทุกอย่าง เธอให้อภัยไม่ใช่ฟาดฟัน และเงาก็สลายกลายเป็นดวงดาว ตอนที่ เก้า ราชินีองค์ใหม่ เซเรนยาหายไป ลิโอรากลายเป็นราชินี เธอสร้างสะพานเชื่อมแดนแสง เงา และฝัน ทุกคืนเธอเดินในป่า และเสียงแห่งป่ากล่าวว่า ลิโอรา ราชินีแห่งสิ่งที่ถูกลืม จบบริบูรณ์